7 โมงครึ่งน้องก้าวก็ปั่นจักรยานไปโรงเรียนคือเก่าล่ะพี่น้อง 8 โมง 15 ฝรั่งน้อยก็ไปโรงเรียนจ้ามื้อนี้ ไปโรงเรียนโดยรถเปิดประทุนพ่วงรถเข็นน้องมิกกี้อีกจ้าพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้ 9 โมงเด้อจ้า มื้อนี้น้องมิกกี้อยู่โรงเรียนให้แม่ลงมา 1 ชั่วโมงครึ่งจ้า อยู่ก็ต้องขึ้นไปรับน้องมิกกี้อีก พอลงมาข้างล่าง ลงมาข้างล่างมันมีตลาดนัดทุกวันพฤหัสเนาะจ้าพี่น้อง ช่วงนี้ดอกไม้ฤดูหนาวก็ออกมาแล้วเนาะจ้า ผลไม้ก็หลากหลายจ้าพี่น้อง อยู่ก็เลยแวะตลาดนัดซื้อของสักพักหนึ่งนะจ้า ตอนนี้ 9 โมงกว่าแล้วนะคะทุกคน 9 โมงครึ่ง บรรยากาศก็สิประมาณนี้ เด็กน้อยนักเรียนก็สิพากันไปย่างเขาเด้อจ้า ครูสิพาเด็กน้อยนักเรียนไปย่างเขาหลายคักมื้อนี้ ก็สิเห็นว่าเมืองที่อยู่มีภูเขาล้อมรอบเลยนะจ้า อยู่ก็สิมาซื้อกุ้งซื้อบักกอกนะจ้าพี่น้อง
จ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง ตอนนี้ยุกลับมาถึงบ้านแล้วเนาะจ้า เมื่อกี้ยุไปแวะตลาด ยุได้หยังว่าติพี่น้อง ยุสิให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ยุมาฮอด เดี๋ยวอีกชั่วโมงครึ่งยุก็ต้องกลับขึ้นไปรับน้องมิกกี้แล้วจ้าพี่น้อง ปกติยุก็สิให้พ่อปู่ไปรับ แต่มื้อนี้น้องมิกกี้ว่าอยากให้แม่มารับนะจ้า ยุไปแวะตลาดนัดเมื่อกี้ที่ยุถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ยุได้หยังว่าติ ยุได้กุ้ง กุ้งอันนี้นะจ้า แล้วก็ได้เป็นอันบักกอก บักกอกกับอันขนบเหล้านะจ๊ะ กับกระเทียมกับน้ำซอสอีหยังเขานี่ล่ะ อันนี้อันของคุณสามีมักกินนะจ๊ะ อันนี้ของน้องก้าวกับของน้องมิกกี้มักกินพี่น้อง
1 ชั่วโมงครึ่งผ่านไปก็ขึ้นไปหาฝรั่งน้อย ดีใจแล่นมากอดแม่ว่าน้องมิกกี้คิดฮอดแม่ว่าซั่น มาถึงบ้านหน้าตาก็สิประมาณนี้ แม่ถามแหน่เพิ่นส่งบอกว่าจั่งซั้นจั่งซี้ อย่าให้แม่ถ่ายรูปว่าซั่นพี่น้อง มื้อนี้เห็นถุงขยะต่างๆ ออกมาตั้งอยู่หน้าบ้านเนาะจ้ะพี่น้อง ยุก็เอาขยะมาถิ่มมาตั้งไว้หน้าบ้าน รอให้รถขยะมาเก็บ เดือนหนึ่งก็สิมาเก็บทีหนึ่งจ้าพี่น้อง พ่อปู่ลาวก็สิออกมาเบิ่งดอกไม้ลาว ลาวว่าดอกไม้ลาวงามบ่นะจ้า ปลูกเองกับมือจ้าพี่น้อง แต่แม่ย่าน่ะเฮ็ดแต่ของในบ้าน พ่อปู่สิเป็นคนเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังเนาะจ้า ก็เลยนัดกันกับพ่อปู่ว่าตอนบ่ายสิไปซื้อของร้านเอเชียกันเนาะจ้าพี่น้อง พอตกมาช่วงบ่ายน้องมิกกี้ก็มานั่งถ่าปู่จ้า พอรถปู่มาจอดก็เท่านั้นละ แล่นขึ้นรถคาดเข็มขัดเองเลยจ้าพี่น้อง บรรยากาศสองข้างทางก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า เฮาสิไปซื้อของร้านเอเชียกันเนาะจ้าพี่น้อง ข้าวอยู่บ้านหมด ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า ข้าวสวยหมดทุกอย่างจ้า เห็นแดดๆ แบบนี้ข้างนอกเย็นจ้อยๆ จ้าพี่น้อง ขับรถประมาณ 5 นาที 6 นาทีนี่ล่ะก็มาถึงร้านเอเชีย อยู่ก็ซื้อผักบุ้งเอาไว้ไปผัดให้คุณสามี บักฟัก บักแฟง บักโตน มีหมดจ้าพี่น้อง ขายเป็นกิโลจ้า บ่ได้ขายเป็นหน่วยคือบ้านเฮา ส่วนฝรั่งน้อยนั่นอยากได้ขนมป๊อกกี้ แล้วก็อยากได้น้ำดื่มจ้าพี่น้อง บักขาม บักเขือ บักหยังมีหมดจ้า มีหมดทุกอย่าง ว่าแต่มีเงินซื้อพี่น้อง มาม่าก็มีจ้า ห่อหนึ่งก็ 0.59 ยูโรพู้นละจ้า ยูโรคัสตาร์ดเค้ก มีหมดทุกอย่างจ้า บัดสิซื้อฝรั่งน้อยได้อันไอติมรสทุเรียนแม่นจ้าพี่น้อง ได้ไอติมรสทุเรียนกับอันขนมป๊อกกี้ ส่วนน้ำน่ะเพิ่นบ่เอา เพิ่นว่าเอาไอติมแล้ว เพิ่นเลยเอาน้ำไปคืนไว้จ้า เฮาก็กลับบ้านจ้าพี่น้อง พ่อปู่นั่นบ่มักทุเรียนจ้า บ่มักกิน ส่วนฝรั่งน้อยหน้าตาก็สิประมาณนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งเป็นจั่งใดจ้า
<laughs> ไอติมรสทุเรียนจ้ะพี่น้อง อร่อยไหมคะ อร่อยเหรอลูก <laughs> กินทุเรียนมาเลยพี่น้อง อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
<laughs> พ่อปู่บอกว่าบ่มักกินทุเรียนมาสั่นพ่อปู่ถอยเลยมิกกี้มากติลูก เดี๋ยวอยู่สิให้เบิ่งว่าได้หยังแล้วจ้าพี่น้อง อัน จ่ายไป63ยูโรพี่น้องในของนิดเดียวนึงแล้วจ้ะเสียดายเงินเด้เดี๋ยวอยู่สิให้สิรีวิวให้พี่น้องเบิ่งว่าได้หยังนะจ๊ะ
ได้ข้าวเหนียวถุงหนึ่งข้าวเจ้าถุงหนึ่งถั่วงอกถุงหนึ่งแล้วก็เต้าหู้ถุงหนึ่งแล้วก็ซอสนะจ๊ะพี่น้อง ซอสเห็ดหอมนะจ๊ะแล้วก็ได้โออิชิแล้วก็ได้ผักบุ้ง
มารีวิวว่าได้หยังเลยนะจ๊ะพี่น้องอยู่จ่ายไป63ยูโรกว่าๆบินอยู่ไสบูเดี๋ยวอยู่ขึ้นราคาให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะอยู่ได้ดีเนาะโออิชิอันนี้ของน้องก้าวแล้วก็ผักบุ้ง แล้วก็ได้มัชรูมซอสซอสเห็ดหอมนะจ๊ะพี่น้องแล้วก็ เอาไปแล้วเหรอลูก แล้วสิไปนั่งกันโซฟาแล้วก็ได้เต้าหู้จ้ะเต้าหู้นี่ย่างแพงพี่น้อง 4.99 ยูโรไหมจ้ะ แล้วก็เห็ดอันนี้เห็ดของน้องก้าวแล้วจ้ะแล้วก็ได้ถั่วงอกถุงนึงถั่วงอก 1.80 ยูโรนะจ๊ะแล้วก็ ในข้าวเหนียวนี่ประมาณ18ยูโรนี่แหละค่ะอยู่ จำบ่ผิดนะจ๊ะข้าวเหนียว 4.5 กิโลแล้วก็ อันนี้ก็ได้ข้าว เจ้าบานข้าวแล้วจ้ะพี่น้องข้าว 4.5 กิโลที่ประมาณ17ยูโรจ้ะพี่น้อง นี่ถึงราคาเป็นเงินไทยให้กันแล้วกันนะจ๊ะ แพงมันไหนก็ต้องได้กินจ้ะพี่น้องแพงไหนก็ต้องได้ <laughs> แพงไหนก็ต้องได้ซื้อจ้ะมัน ข้าวสาข้าวอยู่เป็นคนที่กินข้าวขาดบ่ได้เลยจ้ะพี่น้องให้กินขนมปังให้กินหยังแทนบ่ได้ดอกจ้ะถึงสิแพงก็ต้องได้ซื้อนะจ๊ะอยู่ เป็นคนที่เสียดายเงินเวลาไปซื้อของแพงๆจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้องแต่มันจำเป็นต้องได้ซื้อนะจ๊ะข้าวเหนียวลูกๆมากนะจ๊ะ
หลังจากนั้นเฮากลับไปนำปู่จ้ะพี่น้องเอาใบไม้ต้นไม้ที่ปู่เลาตัดเฮาสิเอาไปถิ่มนะจ๊ะเขาสิมีหม้องสำหรับถิ่มใบไม้เศษไม้เศษหญ้าต่างหากเนาะจ้ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นต้นอีหยังบุพ่อปู่เลาตัดมันมีหนาม เลาว่าบ่ต้องมาเฮ็ดดอกเดี๋ยวสิเฮ็ดผู้เดียวเองว่าซั่นพี่น้องก็ขนลงเขาก็สิมีที่ถิ่มสิไปเฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดหยังก็ว่ากันไปเนาะจ้ะ พอถิ่มแล้วแล้วเฮาก็สิกลับบ้านบรรยากาศสิประมาณนี้ล่ะพี่น้องหนาวบ่หนาวคนก็ปั่นจักรยานเด้อจ้าตอนแรกน้องกาวกับน้องมิกกี้ก็พากันเล่นอยู่ในสวนสองคนเทิงเล่นเทิงหยอกกันจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้อากาศเย็นอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยจ้าเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะขอบคุณทุกการรับชมนะคะสวัสดีค่ะ